คำเตือน อาจมีเนื้อหา คำพูด และการกระทำไม่เหมาะสม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ติดกระท่อม
ทำงานจ้าทำงานไม่ทำงาน ทำงานบ้างเดี๋ยวข้างบ้านสงสัย หัวมันอย่างใหญ่เลยวะเนี่ย มัน จากเดือนก็มันหกเดือนอ่ะ อืมมันหกเดือน โอ้ลูกแรงจะกลางไหล นี่
ไปอุ้มดูดิ
ขยันขยัน หาเงินเลี้ยงลูก หัวใหญ่เนาะ เฮ้ยสุดยอดอ่ะจักเดือนนี่อันนี้เองปลูกหรือใครปลูก
พอไม่ใช่เรา
เขาปลูกเอง
ตอนที่เขาปลูกเนี่ยเรายังถอนมันอยู่
นี่หัวอย่างใหญ่เลย หกเดือนได้อยู่เนาะ
อืม เกินละมั้งเก๋
กี่เดือน
น่าจะเกินหกเดือนนะ ตอนนั้นเขา
ประมาณสิบห้าเดือน
เบื่อเซิงเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้จะเล่าไปไปป่าอ้อยมา เมื่อเช้าตาชนบอกว่าตรงปลาไอ้ปลามันเข้าตรง ก็เลยบอกว่าตอนเที่ยงจะไปยามเอง ไปแล้วเมื่อกี้กูลงน้ำไปอย่างแมนเลย เขาขโมยเอาหมดแล้ว <laughs> ไม่เหลือหอดซากอ่ะ <laughs> ไม่เหลือจักตัวเลย
เห็นแล้วไม่กู้
ไม่เมื่อเช้าตาชนเอาไปแล้ว ที่รอบเที่ยงไง
โยนมาดิเออ
ไปดูรอบเที่ยง โอ้เซ็งเลยแล้วรอบเดี๋ยวบ่ายสามไปดูใหม่ ใช่ไหมเอ่ยหัวใหญ่มากเลยนะมันเนี่ย เด้อ อันนุ่นผู้ใหญ่ปามยอกขาม ใครอยากได้ลูกใครอยากได้เป็นลูกเขยกับมาเด้อจังหวะ
แหม
อืม คลิปนี้อุ่นหามดูนะ
ใช้ลูกติด
<laughs>
แต่นี่มีคนโสดเลย
มีนุ่นโสดอยู่คนหนึ่งนุ่น
ใช้ลูกติด
โสดทุกคนแต่ยืนอยู่ อ่าอ่าซูมซูม
เอาดิ
เขาปลูกเดือนไหนวะมีนาไหม
อ้าว
ต้น
ป้าไปทำบุญที่ไหนมา
มีนา มีนาหรือเมษานี่แหละ
ไปทำบุญที่ไหนมา
อืม
อ้าว
นี่มันแบบกองไปเลยนะทึกเลยอะ ปลูกมีนาหรือเมษานี่แหละวันนี้วันที่สามสิบตุลา หัวโคตรใหญ่อะ เนาะ หัวโคตรดีอะสุดยอดเลย มาเอ้ยเดินมาลูกนู่นป้าชีเนี่ยดูป้าชีทำงาน เมื่อกี้มันไปบ้านจะชนมันเห็นมอไซค์จอดอยู่ แม่มอไซค์แชะเอากลับบ้านได้ไหม
ทำไมไม่เอามอเตอร์ไซค์มาด้วยล่ะ
มอไซค์แชะอยู่ไหน
อยู่ไหน
มอไซค์แชะอยู่ไหน
เดี๋ยวก็ลืม ไม่เห็น ทำไมไม่เอามาด้วย
มีมัน สอนหัวมันหัวอย่างใหญ่เลยเนาะสุดยอดเลย เอาเลยกี่ตันเนี่ย
ได้แล้ว
เกินห้า
ได้ไหมใช่
เกินห้าอยู่เลย นี่
เกินหาก็
ฮะไอชีเนี่ยเวลาเขาทำไร่มันเขาทำแบบนี้ นี่ปลูกแค่กี่เดือนเองนี่ หกเดือนนะห้าหกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ย หัวยังใหญ่เลย เนาะ
ไม่ช่วยด้วย
โอ้สุดยอด หัวใหญ่จริงๆนี่มีแต่กองใหญ่ๆ อ่ะทำงานบ้างนะข้างบ้านสงสัย เมไล่จักตันนี่น่ะ มากกว่าเธอไป ห้าไป ยอดเดี๋ยวยกตะเข้ทีละผาแค่นั้นนะตอนนี้ เกินนี่ไม่ได้หรอก เดี๋ยวงาหัก นี่ ไหนผู้ใหญ่ปอนล่ะ
ไปสิดา
นี่หัวมันไหม ไหนลองต่อดูลองทำท่าดู
เอาไหม
อ่ะ <laughs> ต่อหำ <laughs> สุดยอดสุดยอด นี่นี่หัวหนึ่ง เอาเก็บเก็บ นี่อยู่นี่ เก็บเลยเก็บเลย นู่นต้นมันแค่นู่นนะเป็นแปลงเดียวกันเนี่ย มันเป็นแปลงเดียวกัน แต่ว่าตรงนี้ถอนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันเน่า อืม ไปกันไปกันเอาไปเก็บไปให้แชร์ไป นี่สุดยอดสุดยอดหัวมันมานี่ถอนมันมานี่นี่หัวนึงลูก นี่เอ้ย นี่นี่
คนมาแล้ว
คนมาแล้ว
เรื่องของฝุ่น
โยนมา โยนมาโอ้ย เก่งเนาะ เลยหาเจอใช่ไหม
ถ้าเกิดมีจักร้อยไร่เนาะ ทุกเวลาเองทุกวันเลย <laughs>
มาตั้งแต่ตีสี่
วันนี้โรงงานได้สายมากเลยนะเนี่ย
ได้
คน
ตัดต้นด้วย
ตัดต้นด้วย
ได้
สุดยอด
ได้คนละพัน
แต่คนละพัน สุดยอดคีโม่ของมึงอะ
เอาทำดูดิ
เชียได้คนละพันอยู่แต่มึงไม่ใช่ดอก
ไม่ได้ฟัน
พันสี่ร้อย
แค่ไปเอารถไถกลับมานี่เขาฟันหมดแล้ว
น่ะ
รถไถก่อนจะติดด้วย
เป็นไง
ซ่อมแล้วง่ายเลย
ทำยังไง
รถจก
ไม่รู้ มดค่ะมดค่ะเออหินก้อนหินนั่นนะก้อนหิน อืมอืม หนุนดูป้าชีสิ แหม ฟันสนุกเลยนะป้าชีนะ มันหัวใหญ่ ชี้ช่วยป้าชีเก็บสิ
โทรศัพท์ตาเลย
ไหนมีหัวมันไหม
ช่วยตาหน่อย
อืม
อืมเอามาตา
มองเห็นมองเห็น เออ รอรอ เขารับสมัครคนขับรถไหมวะ นี่ เขาทำสองเที่ยวนี่เซิง สองเที่ยวเนี่ย มาหมูกระทะตอนค่ำถอนมันเสร็จแล้ววะเนี่ย ผักต่อ <laughs> ยังไม่จบคลิปยังไม่จบคลิป หมูกระทะวันนี้หมูกระทะ
ยังเอาคำใหญ่เลยเอาเอากล้องไปนู่นอันนี้เอาคำใหญ่เลย
เอาคำใหญ่ๆ
ไหนมันโลละห้าบาท
อร่อยอ่ะ
มึงกับเบอร์แกเขาถามเดี๋ยวก็ถามมึงขายลูกแป้งไหนวะ
พี่ไม้พี่ไม้ไปมาเมื่อกี้นี่
นี่ เอ่อได้ทั้งหมด เท่าไหร่นะกี่ตันนะ ไปกี่ตันเถอะ
จ้า
ร้อยกว่าตัน
เอออันแป้งที่ว่าถอนแล้วนี่น่ะ สามสามไร่นี่น่ะ
นี่นี่นี่อันนี้อร่อยเนี่ย
ยี่สิบตันสองร้อย
ฮะ
อันนี้อร่อย ได้เจ็ดตัน
ไปละเจ็ดตัน ยี่สิบเอ็ดตันเนาะเมื่อกี้ เขาเคลียร์บินไปแล้วเรียบร้อยไม่ได้ถ่ายบินไว้ให้ดู
อันนี้ได้ยี่สิบเลย
ไม่เต็มสามไร่ดีหรอก
อืม
ก็เลย
มามา
เงินออกก็เลยจัดชุดใหญ่ไปเลยวันนี้
โลสี่บาท
เงินเอาเอาแต่
อืม
แล้วปรับปรุงเนื้อกัน
เงินออกก็จัดให้ร้านหมูกระทะเลยเรียบร้อย แม่ผักกินให้หมดเด้อผักนะ
แกปลูกข้างหน้าบ้านใช่ไหม
ใช่ ผักเราปลูกเอง โอ้ยเชี่ย ตลาดนั่นน่ะเยอะแยะปลูกทำไมเสียเวลา อืมสมาชิกตอนนี้ก็จะบางๆตาหน่อยมีแค่นี้แหละตอนนี้
พ่ออยากกินปูอัดอ่ะ
อู้ไม่มีแล้วหมดแล้วนี่
ไม่มีแล้ว หมดละ
เอ้ยไม่รู้จะมีอีกไหมเนี่ยหมดแล้วนี่เอ้ยเอ้ยปูอัดก็หมด
โอ้ยอยากกินหมดอ่ะ
ลองคนด้วยเนี่ย
ค่ะหนูกินหมดแล้วอ่ะ
จ้ะ
เขามีหรอก
หนูหนูเอาอะไรไหมเอาอะไรอื่นไหมเจ้าดูดิ
อืม
เอามาค่ะ
ฮะ ในล็อกเขามีหรอกมึง
เอามา
นี่
บรรยากาศแสนอบอุ่น
เออเอาไปเลย
อากาศดีมีส้มตำด้วย
เออ
อืม
อันนี้ด้านสวยครับ
แขนย่าง
ที่บุญเองลูก
แบ่งเลยย่าง
ลูกพลอง
อ้าวคอนเสิร์ตเองเลยคอนเสิร์ตเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่
พ่อจ๋า
ไปจ้าคอนเสิร์ตนี่
เดี๋ยว
อ๋อ ตรงสี่
อ๋อ
ลืมไป
อืม
โอ้ คุณกินเลยไหมลูก
เห็นไหม
ไม่มีปูอัดเลย
บรรยากาศดีวันนี้อากาศดีบรรยากาศ
เอากินแทนได้ไหมแดงๆได้ไหม
นี่งดเหล้างดเบียร์นะจ๊ะ ทีมงานนี่ไม่กินเหล้ากินเบียร์นะนี่
อะไรแดงๆก็ได้
เอาหน้าไหม ลองเอาหน้า
นี่ก็นั่งรอเลย แบง ทุกน้องกูนั่งรอมึงอ่ะ
นี่
คือจะแบบพี่พี่หนูขอกินด้วยอะเนาะ
เดี๋ยวโอ้ยนี่เดี๋ยวจอมเลยกิน
พ่อหนูหมดเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
เป็นไงอร่อยไหม
หมูใหม่เลยนี่
อร่อยไหมอร่อยไหม
โอ้ยกินเห็นไหม
อร่อยแต่ที่รังกินอีก
ถ้าเกิดกินที่ร้านก็จะ สบายไปหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ล้างจาน ไม่ถ้าเกิดกินอยู่บ้านกินเสร็จก็ช่วยกันล้างไง เออถ้าเกิดว่าไปกินอยู่ร้านเราเดี๋ยว เออลำบากเขา อืมสงสารเขา ใช่สงสารคนขาย อืม
เราจะมาทำแบบนี้ทำไมอะไรอ่ะหลายตัวหลายตัวอะไร
เออมีตัวอะไรครับ
ถ้าเกิดไปมดก่อถ้าเกิดว่าไม่อิ่มก่อนนู่นเด้อโลตัสเด้อหมูบดหมูสไลด์
หมดแล้วอ่ะขอหนูหมดแล้วเต็ม
โอ้ยไม่มีหนอ
รู้ไหมนี่หมูสไลด์มาจากร้านไหนนี่ ตอนนี้หน่อยนี่ นาเลดเดี๋ยวนี่ แม่นนะ หมูชิ้นน้อยๆสามชั้น นาเลดหั่นชิ้นน้อยๆให้
ผู้อัดอ่ะไม่ ตรงนั้นอ่ะ มีอยู่สองอัน เออ
อ๋อ
ไม่นุ้ยหน่อย
ไหนอ่ะ หาปูอัดคนหาปูอัด ดูทำท่ายืนด้วย
นี่จะมาอัด นี่จะมากินแดงแดงได้ไหม
แป๊บซี่ไหน
อ๋อ โอเค
แม่อิ่มแล้วเหรอ
ยังจานยังไม่เลอะเลย เอากินกินกิน
ดูกินอะไรลูก
ไม่มี
กินแดงน่ะ
ลูกชิ้นแดงไม่กินหรอก
เอาไปเอามาเพื่อมันกินไหม
จะกินลูกชิ้นแดงไหม ปูอัดมือแล้ว
เอาด้วยตาม
อืมเอาเอาไงเนี่ย
อ่ะกินใส่กล่องสักทีดูชู
เอาปลาหมึกอัดไหม
เออปลาหมึกให้
เอาไหม
อืม
มีปูอัดอ่ะ
เออ
นี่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 
อืม
นี่พวกอะไรพวกอะไร
บอกก็ยังน่ะ
เปาะทอง มืออ่อเหรอ
อืม เอากินอ่างกล่องสักทีดูปอน
เป็นอันเดียวเอง
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเหรอ
นี่วัยรุ่นดื่มโค้ก
โอ้คนเย็นเลย
เขาคำน้ำคืน
นักเหรอเนี่ย
ตอนนี้ไม่ค่อยมี
เอา
ไม่มีเลย
เมียไม่มาคุมเนี่ยวะเนี่ย
เยอะด้วย
ไอ้ปอนล่ะ
มันมี
เพื่อหันหันหนีเพื่อ โอเคโอเคไป ปิดคลิปก็ นั่นแหละ สองไร่กว่าๆเกือบสามไร่ได้ยี่สิบเอ็ดตัน หัวดีมากแปดหนึ่ง อืม โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ เอาบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้อง เอาบ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย